ตะกะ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  ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แว่นตานี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ใส่อันนี้สิ เออ อันนี้ค่อยชัดหน่อย น้องแตง น้องแตงสวัสดีค่ะ เดี๋ยว ทำไม ทำไมกล้องยายมันเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมกล้องยายมันเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมมันเป็นฝ้าจังอ่ะทำไมภาพมันไม่ชัดเลยอ่ะ อ๋อสองล้อ ภาพมันชัดไหม เดี๋ยวยายดูก่อน ทำไมวันนี้ภาพมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ ยายไม่เข้าใจ สิริพงษ์อ้าวช้าไปซะแล้วไอ้ยะ <laughs> ไอ้ ทำไมกล้องยายมันเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ คือ น้องมีลูโก ยายพลายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือกล้องยายจ่อยทำไมมันถึง เป็นลักษณะเช่นนี้ ซึ่งมัน ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะ เช็คกล้องดูเผื่อหาย <laughs> สาวดอย สวัสดีค่ะ สาวดอยเดี๋ยวนะ ไม่กล้องมันไม่หายแต่ว่าภาพทำไมมันเป็นมัวมัวแบบนี้อ่ะปกติมันชัดเลยนะ สาวดอย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพูดคุยกันกับยายจอยเนาะ ใครเครียดนะคะ สาวดอยไม่ซีเรียสเนาะ คุยกันไป เอ๊ะตอนนี้มีอยู่สามเดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ ยายพายสวัสดีค่ะ ยายพายขอบคุณนะคะเนาะน้องมีลูโกะนะคะ มีลูโกะนี่คือบ้านของยายไพรเนาะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายจ่อยขออนุญาตลงก่อน เพราะว่ายายจ่อยเช็คกล้องก่อนว่ามันเป็นอะไรทำไมภาพมันถึงได้มืดมัวขนาดนี้เนาะเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง